สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาชมสวนบนดาดฟ้า มะนาวกำลังออกดอกอีกรอบแล้วครับเนี่ย ยังไม่แก่เลยนี่ ต้นนี้ลูกเยอะเหมือนกันครับ บนดาดฟ้านะครับเนี่ย ดู ปลูกได้กินจริงๆ ครับ มะนาว ดก เยอะ ปลูกได้สองต้นครับ ไม่ไหว ดินเอาขึ้นมายาก ลูกดกมากครับ สองต้น ต้นฝรั่ง เอาดินมาปลูกนี่แหละครับ แก้วมังกรนี้ ใส่กระป๋อง ต้นนี้ก็ลูก ใบมันเยอะ มองไม่ค่อยเห็น มีเยอะอยู่ โอ้ ดอก ดอกจุ่มนี้เยอะเลยเนี่ย ออกดอกอีกแล้วนี่มะนาว ออกตลอด จะได้กินอยู่ ตกนะลูกนะ มา มา ลงมา ปลูกถั่ว มีถั่ว ปลูกก็พอได้กินอยู่ครับนี่ นี่แหละ ปลูกทางดาดฟ้า เอาล้อรถเก่ามาปลูกครับผม ต้นกระถิน ที่มีหน่วยนี่เก็บกินอยู่ตลอดอยู่นี่ ต้นเผือก ผักบุ้ง ผักบุ้งงามคักเลยครับ นี่แหละ มีหม่องปลูก ก็พอได้กินอยู่ครับ พอได้เด็ดกิน ใส่ล้อรถเก่าหมดเลยนี่ ใบเตย ต้นจนล้มละ ต้นหม่อน นี่แหละ ได้เก็บกินต้นนี้แหละครับ พี่น้อง นี่ สุกแล้วเนี่ย กำลังสุกเลยนี่ ต้องตัดดุๆ ตัดกิ่งดุๆ สิได้กินนี่ ต้นหม่อนนี่ นี่แหละครับ บรรยากาศเทิงดาดฟ้า พอได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่แหละ ไปกินอีหลี นี่บักนาวออกหลายนี่ นาวออกหลาย หน่วย พุ้น ลูกดกอยู่ครับ แต่บ่ทันแก่นี่ แม่บ้านเขาอยากสิเก็บแล้ว บ่ทันแก่ ถั่วนี่ก็ออกดอกแต่บ่ค่อยติดนี่ จักเป็นจั่งใดวะ ถั่วปกติปลูกได้กินอยู่เด้นี่ ดอกหล่นหมด รอบนี้จั่งใดมันหลุดหมดพุ้น ถั่ว